แล้วเนี่ยพี่กำภูอธิบายเรื่องสุนัขหน่อย มันทำไมมันเป็นอย่างนั้นได้
จังหวะเขาคงให้จังหวะมั้งคุณรัชนี
ไม่ไม่ทำไมเขาถึงมาพนมมือฟังเทศน์ฟังธรรมเขารู้เหรอ
เออ อันนี้อันนี้ก็น่าคิดเหมือนกันนะครับ
อืม
แต่ว่ากันตามจริงแล้วเนี่ยนะฮะเรื่องหมา นะครับมีคนถามเหมือนกันนะคุณรัชนี
ค่ะ
เอ๊ะสมัยพุทธกาลเขามีหมาหรือเปล่าฮึ สมัยพุทธเจ้าอ่ะมีมีหมาไหม
ก็น่าจะมีไหม มันมัน
ในพระไตรปิฎกนี่เขียนเรื่องหมาไว้บ้างไหม
มันเป็นสัตว์โบราณโบราณเหมือนกันนะ
เออ เออสัตว์โบราณหมาป่าไง
อืม
หมาป่าอยู่ในนิทานทุกเรื่องอ่ะ เพราะฉะนั้นในพระไตรปิฎกก็มีเรื่องหมานะ
อืม
นะครับมีเรื่องหมาชื่อว่า โฆสกะ
โฆสกะ
เออโฆสกะนี่ผมไปผมไปเหนือนะ
อืม
ไหนๆก็เล่าให้แฟนๆรายการฟัง ผมไปภาคเหนือไปไปไปที่วัดหนึ่งคุณรัชนีก็จำได้
นี่ไง
ที่ลำปางที่ลำปาง
อ่าอ่าอ่า
ชื่อวัดอะไรวัดอะไรจำได้ไหม วัดวัดวัด
เดี๋ยวเดี๋ยวต้องถามทีมงาน
เขาจะมีภาพของ หมา
นี่ไงรูปปั้นหมา
อยู่กำแพงโบสถ์ที่เป็นทางเข้าเลย วัดนี้เป็นวัดเก่าแก่โบราณมาก หลายคนก็สงสัยว่าฮะไปวัดไหนไม่ค่อยเจอส่วนใหญ่เจอสิงห์ เจอราชสีห์วัดไหลหินหลวงผมนึกออกแล้ว
อ่าอ่า
วัดไหลหินหลวงที่ลำปางนะฮะ
ค่ะ
ส่วนใหญ่เขาบอกว่าเขาเจอพญานาคก็เจอนะ
อืม
เจอราชสีห์ เจองูเงี้ยวเขี้ยวตะขอมีแต่เจอหมานี่ไม่ค่อยมีแต่วัดที่เนี่ย
ค่ะ อืม
วัดไหลหินหลวงเนี่ยนะครับที่ลำปางเนี่ย
มีรูปปั้นหมาอยู่กำแพงนะคะ
เขาปั้นหมาไว้ตัวหนึ่ง
อันนี้เป็นกำแพงของพระอุโบสถใช่ไหมคะ
ใช่ครับทางเข้าเลย
อืม
ตอนนี้ก็ปรากฏว่าเออถามทางกรรมการวัด ถามทางผู้ที่มัคคทายกอะนะ เขาก็เล่าให้ฟังบอกว่านี่แหละคือตำนานโฆสกะ
เขา
ตำนานโฆสกะเป็นเศรษฐีครับ
อืม
ชื่อว่าโฆสกะเศรษฐี คือในพระไตรปิฎกเนี่ยเขียนเล่าเอาไว้เกี่ยวกับ ตำนานของของหมาตัวหนึ่ง แต่ว่าก่อนที่จะเป็นหมานี่นะครับแกก็เป็นคนนี่แหละ
อืม
อันนี้เป็นเรื่องราวการการเขาเรียกว่าอะไร การเกิดนะฮะถ้าคน บางคนไม่เชื่อว่าอุ้ย
ไม่มีชาติหน้าหรอก
ตายแล้วก็เลิกกันไปมั้ง
อืม อืม
อันนี้ท่านพิสูจน์ไม่ได้ท่านก็อย่าเพิ่งไป ไปเชื่อแบบนั้นนะอันนี้พระตุนทูตตรงๆวิทยาศาสตร์เนี่ยนะครับเขา
ค่ะ ค่ะ
เอาเอาง่ายๆเลย บางเรื่องทำไมเราเชื่อวิทยาศาสตร์ทั้งทั้งที่คุณรัชนีก็ไม่ได้ทดลองเอง
อืม ก็มีนักวิทยาศาสตร์ทดลองไว้ให้
แล้วคุณเชื่อไหมว่าถูก
ถูกเชื่อค่ะ
อ่ะทำไมเชื่อ
เพราะว่ามันพิสูจน์แล้ว
อ้าวคุณได้พิสูจน์ไหม
เขาพิสูจน์มาแล้วไง
อ่าคุณไปเชื่อ
เขาว่า
ใช่ไหมแต่คุณเชื่อไหมว่าสิ่งที่
เออ เขาเป็นนักวิชาการ
อ่า
อืม
ก็ว่ากันไปนะครับแต่ว่าสิ่งที่ พระพุทธเจ้าท่านสอนนะครับ เอาเอาเอาแบบสูงสุดของพระพุทธศาสนาเลยคือเรื่องนิพพาน บางคนเนี่ยชักลังเล มีจริงเหรอ
อืม นิพพานแปลว่าตายแล้วไม่เกิดแล้วใช่ไหมคะ
อ่า ดับดับสนิทดับแบบมีจริงเหรอ
ก็ก็
หรือว่ามันมันจะเป็นดินแดนไหนอ่ะ
ดิฉันก็ห้า ดิฉันก็ห้าสิบห้าสิบนะ
อ่าเห็นไหม
จริงเหรอ
คุณห้าสิบห้าสิบใช่ไหม
เพราะว่ามันไม่รู้จะพิสูจน์ยังไง
นี่ไงท่านผู้ชม
อืม
อ่ะเพราะว่า แต่คนที่พิสูจน์มีแล้ว
คือ
พระพุทธเจ้ากับพระสาวก
อืม ไม่กลับมาเกิดแล้ว
ที่ท่านบรรลุอรหันต์น่ะ
อ่าฮะ
ท่านพิสูจน์แล้วและท่านก็สอนไว้
อืม
แล้วพวกเราก็บอกว่า อืม
จริงเหรอ
จริงเหรอแต่ กลับกัน วิทยาศาสตร์ บอกว่าพิสูจน์ไว้แล้ว
อืม
แต่คุณก็ไม่ได้พิสูจน์หรอกนะแต่คุณเชื่อเขา
อืม
ว่าเออวิทยาศาสตร์เชื่อเพราะว่า
พิสูจน์แล้ว
มีคนพิสูจน์แล้ว
อืม
แต่พุทธพระพุทธเจ้าพิสูจน์แล้วแล้วก็พระสาวกพิสูจน์แล้ว
อืม
แต่ เชื่อดีเปล่าวะ
อ่า เอาเอาเอาไม่
ใช่ไหม
ไม่เป็นไร
อ่า
สมมุติว่าเชื่อแล้วกัน
ไม่กำลังเล่าให้ฟังก็แล้วแต่แล้วแต่วิจารณญาณนะครับ
อืม
ที่จะเล่าผมเล่าสั้นๆนะฮะนี่ยังไม่ได้เริ่มเล่าเลยนะ
อ่า
เรื่องหมาตัวเนี้ยโคสกะเศรษฐีเนี่ย
ค่ะ ก็ผ่านไปนานหลายนาทีแล้วนะคะ
นะครับ <laughs> คืออย่างนี้นะครับโฆสกะเศรษฐีเนี่ยแกเป็นเกิดเป็นเศรษฐีในเมืองโกสัมพี
<chuckles>
ร่ำรวยแต่ว่าอดีตชาติก่อนที่จะเป็นโฆสกะเศรษฐีเนี่ยนะครับ แกเกิดเป็นคนยากจนอยู่ที่ชนบทแห่งหนึ่ง มีชื่อว่า โกหลิกะโกตุหลิกะนะครับโกตุหลิกะเออแล้วก็มีภรรยาชื่อนางกาลีนะ แล้วดินแดนที่แกเกิดอ่ะแกเกิดแบบโอ้โหมันแรงคุณรัชนี
อืม
แล้วแกมีลูกคนหนึ่งครับก็เลยพาลูกเมียเนี่ยอพยพเพื่อจะหนีภัย ภัยแล้งไปหาทำมาหากินในเมืองโกสัมพีดีกว่า อะไรอย่างเงี้ยนะ ระหว่างทางเดินจากบ้านไปเนี่ยกว่าจะไปถึงเมืองโกสัมพีต้องเดินเท้าใช่ไหม
ค่ะ
เดินไปก็ ข้าวก็ไม่ได้กินหิวก็หิวลำบากก็ลำบากผ่านทุ่งนาอันแสนจะโหดร้าย ภูเขาอะไรสารพัดสารพันนะนะ ก็เลยแบบคุยกับเมียว่า หิวมากเลยแล้วเราก็ไม่ได้กินข้าว
อือฮึ
แล้วเรามีกันสามคน
อืม
เอาอย่างนี้ไหม ทิ้งลูกเถอะ
อุ๊ยตาย
ทิ้งลูกเถอะ แล้วก็พอไปถึงโกสัมพีทำมาหากินแล้วเราก็ค่อย
อืม มารับเขา
ก็ทำลูกไม่ใช่
ฮะ
ทำลูกคนใหม่
ทิ้งลูกนี่คือทิ้งตายเลยเหรอ
ทิ้งให้ตายไปเลยฆ่าเลย
โอ้โฮ
เพราะว่ามันสามปากเนี่ยแค่สองปากก็ไม่มีกินแล้ว
โอ
ภร้รยาบอกไม่ได้พี่จะคิดอย่างนั้นไม่ได้ อดอดก็ต้องอดด้วยกันมีกินก็ต้องมีด้วยกันอย่าไปฆ่าลูกได้ยังไง เออ เอางั้นก็เดินไปต่อพอไปต่อก็ไม่ไหวอีก
อืม
ก็บอกภรรยาเดินนำหน้าไปเลย แกก็แบบไม่ปรึกษาละทิ้งลูกเลย วางไว้ตรงนั้นแหละ
อื้อฮือ
วางไว้ตรงนั้นพอเดินไปสักพักภรรยาลูกอยู่ไหน วางไว้ข้างทางแล้ว ไม่ได้กลับ ก็กลับมาเอาลูก
อืม
พอกลับมาเอาลูกอ้าวมาก็มาตามคำสั่งภรรยาแกก็เชื่อภรรยานะ
ค่ะ
เสร็จแล้วแกก็ มาอุ้มลูกแต่ด้วยความที่เป็นเด็กเนาะ สุดท้ายลูกก็ตาย
อื้อฮือ
ตายระหว่างทางก็เหลืออยู่สองสามีภรรยา
อืม ยังไงก็ตายอยู่ดีนะ
อ่าระหว่างทางปรากฏว่าไปเจอฟาร์ม ฟาร์มเลี้ยงวัวของนายนายโคบาลท่านหนึ่งนะครับซึ่งนายโคบาลท่านนี้เป็นคนจิตใจดีมากเลย ตอนนี้สองสามีภรรยาหิวข้าวก็ไปขอข้าวกิน นายโคบาลก็หุงหาอาหารข้าวให้เพราะว่าปกตินายโคบาลคนนี้แกเป็นจิตใจคนจิตใจดีใช่ไหมแกก็หุงข้าวหุงปลาไปถวายพระปัจเจกพุทธเจ้า
อืม
รูปหนึ่งอยู่แล้ว
อืม
นะครับพระปัจเจกพุทธเจ้าคือ พุทธะที่ตรัสรู้แต่ว่าสอนท่านไม่สอน ท่านอาจจะสอนไม่เก่งหรือไม่อยากสอนหรืออะไรก็สุดแท้แต่
คือตรัสรู้ด้วยตัวเอง
ดูรู้จำเพาะตน
อืม
แต่ว่าเป็นพระปัจเจกพุทธเจ้าพระปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ
ค่ะ
นะครับ คนนี้ก็เลย เออก็แบ่งอาหารให้ปรากฏว่านายโกตุหริกะเนี่ยแกก็กินข้าวแบบกินเยอะมากเพราะว่าแกไม่ได้กินข้าวมาห้าหกวันแล้วเจ็ดแปดวันนะ
อืม
ไม่ได้กินข้าว แล้วภรรยาก็บอกค่อยๆกินนะพี่นะครับเดี๋ยวจุกอะไรอย่างงี้แกก็กินกินแล้วตาแกก็เหลือบไปเห็นหมาตัวหนึ่ง อ้วนพีใช่ หมาของนายโคบาล
อืม
แกก็นึกในใจ โอ้ เกิดเป็นหมาก็น่าจะดีนะถ้าเป็นหมาของคนมีมีข้าวมีปลาอาหารไม่ต้องไม่ต้องทำอะไรนอนรอกิน
อืม อืม
เออ
อิจฉาหมาเลยนะ
อิจฉาหมาสิ
อืม
ปรากฏว่าคืนนั้นครับด้วยความที่แกกินเยอะอาหารไม่ย่อยครับ
ไม่ย่อย
เอออาหารไม่ย่อย
ค่ะ
ตายครับ
อ้าว
พอตายไปเกิด ดวงจิต กลับมาเกิดในท้องหมาตัวนี้ทันทีเลย
<chuckles> เหมือนเป็นแรงอธิษฐานเอาไว้ตอนนั้นน่ะ
จิตสุดท้ายเขาถึงบอกว่าจิตสุดท้ายนะคุณรัชนีก่อนตายนะ
จิตสุดท้าย เออเออ
ถ้าคุณจะตายนะ
<chuckles>
เออ ถ้าคุณจะตายนะ
ถ้า ใช่ไหม?
เวลาคนใกล้ตายเนี่ยเขาถึงนิมนต์พระไป
เออ
ไปเทศนำหรือไปเทศนาธรรมไปสอนไปสวดอะไรก็แล้วแต่
อา จิตสุดท้ายให้นึกถึงสิ่งดีๆ
เพื่อให้จิตสุดท้ายเขานึกถึงบุญกุศล
อื
นึกถึงอะไร
ม
ถ้าจิตสุดท้ายคุณนึกถึงอะไรที่มันไม่ดีอ่ะ
เดี๋ยวนึกไว้ตั้งแต่ตอนนี้เลยดีกว่า
นะครับ
เดี๋ยวนึกไม่ออกไม่ใช่
อาจจะตายแล้วเหรอ
เดี๋ยวตอนนั้นรีบไง เดี๋ยวนึกไม่ออก
เขาเรียกว่าจิตสุดท้ายท่านผู้ชมนะฮะอันนี้จำไว้เลย
เออ ค่ะ
แล้วเขาถึงนิมนต์พระไปเทศเนาะพูดเรื่องดีๆเพื่อนำพาจิตดวงนั้นไปเกิดนายืโกตุหริกาแกนึกถึงหมา
อืม ๆ ๆ อืม อ ม อิจฉาหมาอยากเกิด โอ้โฮ
เกิดในท้องหมาเรียบร้อย
ก็เลยเกิดเป็นหมาจริงๆ
แล้วเกิดเป็นหมา
โอ
สักพักหนึ่งหมาตัวนี้ก็ออกลูกมานี่แหละครับเป็นอดีตนายโกตุหริกะเนี่ย
้ ก็คือเป็นตัวนี้เลย
เออเรื่องมันยาวกว่านี้นะ
เออแต่ไม่มีเวลาแล้วอะ
แล้วก็ ปรากฏว่าปรากฏว่าหมาตัวนี้นะครับ
ค่ะ
ก็พอเกิดมาก็อยู่กับนายโคบาล
เออ
นายโคบาลก็เลี้ยงอาหารได้กินดี
คือดีเลยแหละ
ดีแล้วก็มอบหน้าที่ให้
ทำหน้าที่อะไรคะ?
คือแกก็สอนหมาสอนได้ด้วยนะ
เออ ๆ รู้ความ
สอนว่าเอาอย่างนี้ เวลาจะไปนิมนต์พระปัจเจกพุทธเจ้ามาฉันฉันอาหารที่บ้าน แกไปนะ
อืม
เออแกไปนะ
ก็ไปจริง
ให้หมาตัวนี้ไป
อ่า
แล้วมันไปเนี่ยระหว่างทางนะมันก็จะเห่าไปเวลาเจอสัตว์ร้ายเจออะไรก็จะเห่านำหน้าพระปัจเจกพุทธเจ้า
อืม
เพราะว่าไม่อยากจะเดี๋ยวงูเงี้ยวเขี้ยวตะขอมัน
อืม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 
เห็นงูมันก็เห่าปังปังปังเห็นพังพรเห่าปังปังปังเพื่อ
คือทำเสียงให้เหมือนอย่างเดียวพออ่าคือหน้าไม่ต้องไม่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 ต้องไม่ต้อง
อ่าอ่า หน้าเหมือนไหม
คือมันเหมือนเกินอ่ะ
ถ้าเอาแบบหน้าถ้าเอาแบบหน้าเหมือนเอาวิทย์ไหม
<laughs>
มาลองเห่าดู
อ่ะต่อต่อต่อ
เน็ต
<chuckles> อย่าไปยุ่งกับน้อง
ฮะ เหรออันนั้นแบบหน้าเหมือนเลยนะ
เออเออ คือไม่ต้องเห่าก็เหมือนค่ะ
เออ ของผมเห่าได้เฉพาะเสียงนะครับปังปังปังเห่าเห่าเห่าอยู่อย่างนี้นะครับ
<chuckles> อ่า ค่ะ
ปรากฏว่าเอาผมรวบลัดนะฮะเพราะว่าเวลาจะหมดแล้วนะครับก็ หมาตัวนี้ก็ทำหน้าที่คอย ดูแลพระปัจเจกพุทธเจ้าจน
อืม
พระปัจเจกพุทธเจ้าท่านจะต้องเดินทางไปธุดงค์ต่อ
อ
ท่านืก็มาล่ำลาในโคบาล
ม อืม
พอล่ำลาในโคบาลเนี่ยปรากฏว่าหมานี่รักพระ คือแบบโอ
อืมอยากไปด้วยเหรอ
้ยอยากไป คือรักแบบคืออาลัยอาวรณ์น่ะเพราะว่าทำหน้าที่ไปไปนิมนต์พระมาฉัน
ไม่อยากให้ไปอืม อืม อืมอืม
เช้าทุกวันทุกวันเนี่ย
อืม ค่ะแล้วทำยังไงคะ
มันก็เห่า พระจะไปมันก็เห่าเห่าเห่าจนไม่มีเสียงแล้วสุดท้ายใจมันก็แตกสลาย
ฮะ ตายอีกรอบ
ตาย
โอ้ย
พอตายปั๊บ
คือตายซ้ำตายซ้อนแท้
พอตายปุ๊บด้วยความที่อาลัยต่อพระปัจเจกพุทธเจ้า
จิตสุดท้ายอีกแล้ว
ไปเกิดเป็นโฆสกะเทพบุตรอยู่บนสวงสวรรค์
โอ้
ท่านผู้ชม ส่วนเรื่องหลังจากนั้นเดี๋ยวมีเวลาจะมาเล่าให้ฟัง อีกนานกว่าจะได้เป็นโฆสกะเศรษฐีแต่เล่าเท่านี้ให้เป็น
เอ อจิตสุดท้ายจำได้
คติสอนใจ
ดิฉันจำได้ประเด็นเดียวคือจิตสุดท้ายค่ะเดี๋ยวต้องรีบนึกไว้แต่ตอนนี้นะ
อ่า อ่า เป็นคติสอนใจเอาไว้
แล้วจำนึกว่า
ส่วนถ้าอยากรู้เรื่องอีกอยากรู้เรื่องต่อก็ต้อง
เป
เปิดหน้าสองฟัง
ิดหน้าสองฟังเอา
เอา